หลอดไฟกระพริบ ผีเข้า หรือไฟช็อต คืนฝนตกฟ้าคะนอง ลุงจวบกับป้าแต๋วกำลังนั่งดูละครหลังข่าวอย่างออกรส โอ้โห ดูสินางร้ายโดนตบ สะใจจริงๆ ลุงจวบตะโกนลั่น บ้านพลางตบเข่าตัวเองฉาดใหญ่ ทันใดนั้น เปรี้ยง เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นหวั่นไหว พร้อมกันนั้น หลอดไฟบนเพดานก็เริ่มกระพริบติดติดดับดับๆอย่างบ้าคลั่ง บรรยากาศในห้องพลัน น่ากลัวขึ้นมาทันที ผะผะผีหลอกแน่ๆ ลุงจวบหน้าซีดเป็นกระดาษเหงื่อเม็ดเป้งเท่าไข่มุกผุดขึ้นเต็มหน้าผาก และไหลย้อยลงมาเป็นทาง ต้องเป็นวิญญาณนางร้ายในทีวีแน่ๆเลย แต่เอ้ย เขาอาฆาตเรา ใจเย็น ใจเย็นพี่จวบ ป้าแต๋วพูดเสียงสั่น แต่แล้วทีวีก็ซ่า กลายเป็นภาพขาวดำ ส่วนวิทยุก็เปิดเองแล้วเปลี่ยนคลื่นไปมา กรี๊ดดด ไม่ใช่แค่ผีธรรมดา แต่เป็นผีไฮเทค คราวนี้ป้าแต๋วร้องดังกว่าเดิม ลุงจวบวิ่งไปมุดใต้โต๊ะตัวสั่นเป็นเจ้าเข้า ข้าแต่เจ้าที่เจ้าทางลูกช้างขอขมา อย่าทำอะไรลูกช้างเลยนะจ๊ะ เขาพนมมือไหว้ไปทั่วทิศ ส่วนป้าแต๋วก็รีบวิ่งไปคว้าสร้อย พระเส้นโตมาแขวนคอ เสียงดังอะไรกันคะ หนูนาเดินถือง่วงนอน ขยี้ตาเข้ามาในห้อง อ๋อ ไฟกระพริบนี่เอง เธอมองคุณลุงคุณป้าที่กำลังสติแตก แล้วถอนหายใจ ไม่ใช่ผีหรอกค่ะ ไฟช็อตมากกว่า หนูนาไม่รอช้า เธอปีนขึ้นไปบนเก้าอี้ เพื่อดูหลอดไฟใกล้ๆ อะ เจอแล้ว ตัวการอยู่นี่เองค่ะ เธอร้องขึ้นลุงจวบกับป้าแต๋ว ค่อยๆโผล่หน้าออกมาดูด้วยความอยากรู้ ที่ขั้วหลอดไฟมีจิ้งจกอ้วนตัวหนึ่งเกาะอยู่ หางของมันกำลังแกว่งไปโดนขั้วไฟพอดีเป๊ะ ทำให้ไฟกระพริบ หา แค่จิ้งจกเนี่ยนะ ลุงจวบกับป้าแต๋วอุทานพร้อมกัน หนูนาใช้ไม้บรรทัด ค่อยๆเขี่ยเจ้าจิ้งจกออกไปอย่างง่ายดาย ทันใดนั้น หลอดไฟก็กลับมาสว่างจ้าเหมือนเดิม ทีวีกับวิทยุก็กลับเป็นปกติ ลุงจวบกับป้าแต๋วมองหน้ากันเลิ่กลั่ก อะแฮม ความจริงลุงก็รู้อยู่แล้วล่ะว่าไม่ใช่ผี แค่แกล้งตกใจไปงั้นเอง ลุงจวบพูดแก้เกี้ยวพลางเช็ดเหงื่อที่ยังเปียกโชกไปทั้งตัว ป้าแต๋วพยักหน้าหงกกโกง ก่อนที่ทั้งสามจะหัวเราะออกมาพร้อมกัน